สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาศึกษากันเกี่ยวกับเรื่อง ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนะครับหรือว่า photoelectric effect นะครับ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากในบทเรียนนี้นะครับเพราะว่า เป็นเรื่องที่เป็นจุดสำคัญนะครับในการนำไปสู่ฟิสิกส์ยุคใหม่นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องนี้นะครับ ถูกนำไปออกข้อสอบ แพท สองนะครับแล้วก็ฟิสิกส์สามัญบ่อยมากเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ลองตั้งใจดูดีๆนะครับ ทีนี้นะครับเราลองมาทบทวนกันนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่อง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยหรือว่า Electromagnetic Wave นะครับหรือว่า อี เอ็ม Wave นะครับ นักเรียนคงพอทราบอยู่แล้วนะครับว่าคลื่นไฟฟ้าเนี่ย เอ่อมันก็เป็นคลื่นใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเราสามารถเขียนสมการ V เท่ากับ F lambda ได้เนาะ นะครับแต่ว่า โดยทั่วไปเนี่ยนิยมตัวอัตราเร็วหรือตัวความเร็วเนี่ยครับนิยมเขียนเป็นตัว c มากกว่าเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเป็นอัตราเร็วของคลื่นไฟฟ้านะครับในสุญญากาศนะครับก็เขียนเป็นตัว c ได้นะครับ ซึ่งมันก็มีค่าเท่ากับสามคูณสิบกำลังแปดเมตรต่อวินาทีนะครับ ก็คือหมายความว่า ไม่ว่าจะเป็นคลื่นไฟฟ้าที่มีความถี่ไหนนะครับถ้ามันเคลื่อนที่ในสุญญากาศแล้วเนี่ย ความเร็วมันก็จะเป็นสามคูณสิบกำลังแปดเมตรต่อวินาทีเท่ากันนะครับไม่ว่าจะเป็นความถี่ไหนนะ ดังนั้นเนี่ย ก็จะสามารถอธิบายได้ว่า ถ้าคลื่นไฟฟ้านะครับที่เคลื่อนที่ในสุญญากาศนะ ถ้าเกิดว่าคลื่นไฟฟ้าตัวไหนที่ความถี่มากนะครับ แลมดาจะสั้นถูกไหมครับความถี่มากความยาวคลื่นสั้นความถี่น้อยแลมดาจะยาวถูกไหมครับเพราะอะไรครับเพราะว่าตัว c มันเท่ากันนี่เนาะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า คลื่นไฟฟ้าไหนความถี่สูงนะครับแลมดาจะสั้นหรือความยาวคลื่นจะสั้นนะครับถ้าเกิดว่าคลื่นไฟฟ้าความถี่ต่ำแลมดาหรือความยาวคลื่นจะยาวนะครับ เพราะนั้นเนี่ย อันนี้ถ้าเกิดว่าเราสนใจ แสงที่ตามองเห็นได้นะครับหรือว่า visible light นะครับ อันนี้นักเรียนพอรู้จักเนาะ visible light นะครับหรือว่าแสงขาวหรือว่า white light นะครับก็คือ ถ้าเกิดเราเอาแสงขาวเนี่ยไปผ่านปริซึมใช่ไหมครับมันก็จะแยกออกมาเป็น สีเหล่านี้ถูกไหมครับ ม่วงน้ำเงินเขียวส้มเหลืองส้มแดงนะครับโอเคไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยอันนี้นักเรียนต้องไล่ได้นะครับว่า ความถี่ต่ำไปสูง ความถี่สูงไปต่ำหรือว่าความยาวคลื่นจากสั้นไปมากสั้นไปยาวเนี่ยครับมันมันไล่ยังไงเนาะ อ่าเราก็ยึดหลักว่า อย่างนี้ก็ได้นะครับสีม่วงเนี่ยความถี่มากสุดนะครับดังนั้นเนี่ยความยาวคลื่นจะสั้นสุดนะครับ แต่ถ้าสีแดงเนี่ย ความถี่จะต่ำสุดเพราะนั้นเนี่ยความยาวคลื่นจะมากสุดถูกไหมครับ เพราะนั้นเราก็สามารถไล่ได้แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ นะครับ อันนี้เนี่ยต้องไล่ได้เพราะว่าเดี๋ยวพอไปอธิบายเรื่องอื่นนะครับ มันจะใช้ตลอด แล้วถ้าเกิดว่านักเรียน ไล่ไม่ค่อยแม่นเนี่ย เดี๋ยวมันจะงงๆได้นะครับ อ่า ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราสนใจ ความ อ่า คลื่นไฟฟ้าที่ความถี่สูงกว่าสีม่วงนะครับ เราก็ไม่ยากนะ อันนี้ อันนี้ อันนี้สอนเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้ ให้พอจำได้นะครับ ก็คือ ถ้าความถี่ที่สูงกว่าม่วงนะครับ ก็คือเหนือม่วงใช่ไหม เหนือม่วง ม่วงก็ violet นะครับ เหนือก็ ultra เพราะนั้นเนี่ย ultra violet ก็คือความถี่ที่สูงกว่าสีม่วงนะครับ ก็คือ ยู วี นะครับ แต่ถ้าความถี่เนี่ยต่ำกว่าแดงนะครับ ก็คือใต้แดงเนาะ ก็คือ infra แปลว่าใต้ red แปลว่าแดง เพราะนั้นเนี่ย infrared เนี่ยก็คือแปลว่าใต้แดงนะครับ หรือว่า ไอ อาร์ เพราะนั้นเนี่ยคลื่นไฟฟ้าที่ความถี่ต่ำกว่าสีแดงนะครับ ก็คือ ไอ อาร์ นั่นเองนะครับ ส่วนคลื่นไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดสูงกว่า ยู วี นะครับ สูงกว่า ยู วี นะ ก็จะเป็นอะไรครับ เป็นรังสี X ถ้าสูงกว่ารังสี X ก็จะเป็นรังสีแกมมานะครับ ก็อันนี้ก็จะไล่ได้ประมาณนี้ อันนี้ก็คือเผื่อเผื่อนักเรียนจะเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับ เผื่อจะจำได้ดีขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูปรากฏการณ์นี้เนาะ ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนะครับ ถูกค้นพบโดยนักฟิสิกส์นะครับ ที่ชื่อไฮริชเฮิร์สนะครับ ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เนาะ เขาก็พบว่าถ้าเกิดว่าฉายแสงนะครับ หรือว่าคลื่นไฟฟ้านะครับ ลงบนผิวโลหะ นะครับ จะพบว่าอิเล็กตรอนที่ผิวโลหะเนี่ยจะหลุดทันทีนะครับ ปรากฏการณ์มันมีแค่นี้เองนะครับ เพราะนั้นเนี่ยอิเล็กตรอนที่หลุดออกมานะครับ เราเราจะเรียกว่าโฟโตอิเล็กตรอนนะครับ photo เนี่ยแปลว่าแสงถูกไหมครับ เหมือนที่นักเรียนเคยเรียนที่เรียนเรียนในชีววิชาชีววิทยาเนาะ photosynthesis นะครับ synthesis แปลว่าสังเคราะห์ถูกไหมครับ photo แปลว่าแสง เพราะนั้นเนี่ยก็แปลว่าการสังเคราะห์แสงตรงไปตรงมาแบบนี้เลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยโฟโตอิเล็กตรอนเนี่ย ก็แปลตรงๆก็คืออิเล็กตรอนแสง หรือว่าอิเล็กตรอนที่มันเกิดจากแสงนั่นเองนะครับ คือจริงๆก็ไม่ได้เกิดจากเนาะ คือมันหลุดออกมาได้เพราะแสงนะครับ เขาก็เลยตั้งชื่อประมาณนี้เนาะนะครับ ปรากฏการณ์นี้เนี่ยนะครับ มันก็ดูไม่ยากเนาะ ก็คือใช้คลื่นไฟฟ้าลงบนผิวโลหะ อิเล็กตรอนมันก็หลุดออกมาใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราลองไปดูนะครับว่า เวลาทดลองนะครับ มันมีผลการทดลองอย่างไรนะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะใช้โปรแกรมนะครับจำลองนะครับ ในการจำลองการทดลองเนาะนะครับ เพื่อที่จะได้ทราบผลการทดลองนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะ อ่านะครับ สมมุตินะครับว่าเรามีตรงนี้เป็นผิวโลหะเนาะนะครับ เทาๆเนี่ยผิวโลหะเนาะ เราก็ฉายแสงนะครับ ลงบนผิวโลหะนะครับ ทีนี้สมมติว่าเราลองแสงสีแดงก่อนนะครับ โดยที่เอาความเข้มไม่ค่อยไม่ค่อยมากนะครับ อ่า แล้วก็ฉายลงไปเนาะ จะเห็นว่าฉายแล้วเนี่ย ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับ อิเล็กตรอนไม่หลุดออกมาเลยเนาะ ทีนี้เราลองเพิ่มความเข้มของแสงสีแดงดูนะครับ เอาเป็นเข้มมากๆเลยนะ ก็จะเห็นว่า อิเล็กตรอนก็ยังไม่หลุดอยู่ดีเนาะ แล้วก็ไม่ว่าจะฉายนานแค่ไหนนะครับ อิเล็กตรอนก็ไม่หลุดอยู่ดีนะครับ โอเคเนาะนี่ชัดเจนนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราลองเพิ่มความถี่นะครับ เป็นสี สีอะไรดี สี สีส้มนะครับ หลุดไหม ก็ไม่หลุดอยู่ดีนะครับ เป็นสีเหลือง อ่า อิเล็กตรอนก็ไม่หลุดอยู่ดีนะครับ อ่า เป็นสีเขียว อ่า อิเล็กตรอนหลุดแล้วถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยแสงสีเขียวนะครับ ทำให้อิเล็กตรอนจากผิวโลหะโซเดียมนะครับ หลุดออกมาได้นะครับ อันนี้ อันนี้กี้ลืมอธิบายนิดนึง ผิวโลหะตรงนี้นะครับ เรา เราเซตไว้เป็นโลหะโซเดียมนะครับ คือจริงๆมันมีให้เลือกหลายอันนะครับ อันนี้เลือกเป็นโซเดียมนะครับ เพราะนั้นเนี่ยจะเห็นว่า ตอนแรกนะครับ เรา ลองที่ความถี่ต่ำถูกไหมครับ ลองคลื่นไฟฟ้าที่ความถี่ต่ำก็คือสีแดง มันก็ไม่เกิดเนาะ แต่เราเพิ่มความถี่ไปเรื่อยๆทำไมครับ มันก็มาเกิดที่ความถี่ที่มันเป็นสีเขียวนะครับ โอเคไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรา เพิ่มความถี่ขึ้นไปอีกนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น ก็ยังเกิดเหมือนเดิมนะครับ เป็นสี สีฟ้าก็เกิด สีน้ำเงินก็เกิด สีม่วงก็เกิดถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ย ความถี่ที่ทำให้มันเกิดได้นี่ก็คือสีเขียวเป็นต้นไปถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ย เราก็เลยพอสรุปได้แล้วว่า ปรากฏการณ์เนี่ยจะเกิดได้หรือไม่อยู่ที่อะไรครับ อยู่ที่ความถี่ของคลื่นไฟฟ้านะครับ ความถี่ของคลื่นไฟฟ้าต้องมีความถี่ที่สูงพอนะครับ ถึงจะเกิดปรากฏการณ์ได้นะครับ โอเคไหมครับ แต่ทีนี้เนี่ย เราลอง อันนี้มันเป็นสี เอ่อ ลอง เราลองสีม่วงนะครับ อ่า นี่มันสีม่วงนะครับ เราลองปรับความเข้มดูซิ ถ้าเป็นสีม่วงจัดๆเลยจะเกิดอะไรขึ้น อ่า จะเห็นว่าทำไมครับ อิเล็กตรอนที่หลุดออกมาเนี่ย เหมือนมีจำนวนเยอะกว่าเดิม ถูกไหมครับ สมมติตอนแรก สมมติเอา เอา เอา เอาอ่อนๆ เอาม่วงอ่อนๆนะครับ จะเห็นว่าทำไมครับ อ่า มันหลุดน้อยนะครับ หลุดน้อย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นม่วงเข้ม ทำไมครับ หลุดเยอะนะครับ เราก็ได้ผลการทดลองว่า ถ้า ในกรณีที่ มันเกิดปรากฏการณ์ได้แล้วนะครับ คือความถี่ของคลื่นไฟฟ้าเนี่ยสูงพอนะครับ ถ้าความเข้มเพิ่มขึ้นนะครับ จำนวนโฟโตอิเล็กตรอนก็จะเพิ่มมากขึ้นไปด้วยนะครับ อ่า อันนี้คือผลทดลองอีกอย่างหนึ่งที่พบเจอนะครับ ทีนี้เนี่ย เราดูแล้วมันเหมือนจะวิ่งไวไหมครับ เห็นไหมครับ สีม่วงนะวิ่งไว แล้วเราลองดูมาลองดูลองดูลองดูปรับลองลองปรับความถี่ต่ำลงนะครับ จะเห็นว่าทำไมครับ มันวิ่งช้า เห็นไหมครับ สีฟ้าวิ่งช้าเชียว ลองดูสีเขียวสิ วิ่งช้ากว่าเดิมอีกครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะพบว่า ถ้ามันเกิดปรากฏการณ์ได้นะครับ ถ้าความถี่เปลี่ยนไป นะครับ โฟโตอิเล็กตรอนที่มันหลุดออกมาแล้วมันวิ่งนะครับ มันก็จะมี มีความเร็วที่เปลี่ยนไปด้วยถูกไหมครับ อ่า เราจะพบว่า สีเขียวทำไมครับ วิ่งช้า อ่า ลองมาดูสีฟ้า วิ่งเร็วขึ้นนะครับ สีน้ำเงินก็วิ่งเร็วขึ้นไปอีกนะครับ สีม่วง ยิ่งวิ่งเร็วเข้าไปใหญ่นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็จะสรุปว่า ยิ่งความถี่มากนะครับ โฟโตอิเล็กตรอนที่หลุดออกมานะครับ ยิ่งวิ่งเร็วนะครับ วิ่งเร็วหมายความว่ายังไง วิ่งเร็วแสดงว่ามันมีพลังงานจลน์มากถูกไหมครับ เราก็จะสรุปได้ว่า เอออย่าเรียกว่าสรุปสิ เรียกว่าผลการทดลองเนี่ยโชว์ให้เห็นว่า พลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนนะครับ ก็คือขึ้นกับความถี่ของคลื่นไฟฟ้านะครับ ก็คือยิ่งพลังงานเอ่อยิ่ง ความถี่ของคลื่นไฟฟ้ามากนะครับ พลังงานจลน์ของโฟโตอิเล็กตรอนก็ยิ่งมากนะครับ อ่าอันนี้คือผลการทดลองอีกข้อหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็สรุปผลการทดลองได้ประมาณนี้เนาะ นะครับ ก็คือ คลื่นไฟฟ้าที่ทำให้เกิดโฟโตอิเล็กตรอนได้นะครับ ต้องมีความถี่มากพอนะครับ โดยที่ไม่ขึ้นกับความเข้มเนาะ ตะกี้เราจะพบว่าถ้าความถี่ไม่สูงพอนะครับ สมมุติฉายสีแดงลงไปบนผิวโลหะโซเดียมเนาะ มันก็ไม่เกิดถูกไหมครับ ถึงต่อให้เพิ่มความเข้มแค่ไหน เป็นแดงเข้มแค่ไหนมันก็ไม่เกิด แล้วก็ฉายนานแค่ไหนก็ไม่เกิดถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยก็คือขึ้นกับความถี่ ขึ้นขึ้นกับปัจจัยความถี่เป็นหลักถูกไหมครับ ปัจจัยเดียวถูกไหม ก็คือหมายว่าจะเกิดปรากฏการณ์หรือไม่เนี่ยก็คือ ขึ้นอยู่กับความถี่ของคลื่นไฟฟ้านะครับ ถ้าความถี่สูงพอนะครับ ก็จะเกิดปรากฏการณ์ได้นะครับ ทีนี้เนี่ย จะพบอีกว่าถ้า มันความถี่สูงพอแล้วนะครับ เกิดปรากฏการณ์แล้วเนี่ย ถ้า ความเข้มของคลื่นไฟฟ้านะครับสูงขึ้นนะครับ จำนวนโฟโตอิเล็กตรอนก็จะมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะพบว่าพลังงานจลน์ของพลังงานจลน์ของโฟโตอิเล็กตรอนนะครับ ก็จะขึ้นกับความถี่ของคลื่นไฟฟ้าเนาะนะครับ ก็จะพบว่าถ้าความถี่ของคลื่นไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ พลังงานจลน์ของโฟโตอิเล็กตรอนก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ ก็คือเราจะเห็นว่ามันวิ่งเร็วขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ เพราะนั้นเนี่ยผลการทดลองก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยในคลิปต่อไปเนี่ยเราก็จะมาดูว่า ผลการทดลองอันนี้นะครับ จะสามารถอธิบาย ได้ด้วย ฟิสิกส์ยุคเก่า หรือว่าฟิสิกส์ยุคดั้งเดิม หรือเราเรียกว่า classical physics หรือ classical theory ได้หรือไม่นะครับ ถ้า classical physics เนี่ยมันอธิบายไม่ได้ แล้วจะทำยังไงนะครับ ก็ คลิปหน้านะครับก็จะมี ก็จะเกิดความกระจ่างมากขึ้นนะครับ แต่คลิปนี้เนี่ยก็เราก็คุยกันเฉพาะเรื่องผลการทดลองของปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกเนาะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ทีนี้เนี่ยถามเออทีนี้เนี่ยแถมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้นิดนึงนะครับ ก็ อันนี้อันนี้คือเป็นเรื่องที่เป็นเป็นเกร็ดเล่าเฉยๆนะครับแต่กี้นี้เรื่องปรากฏการณ์นี้จบไปแล้วเนาะทีนี้จะเล่าว่า ฟิสิกส์ยุคใหม่นะครับก็คือเป็นยุคของควอนตัมฟิสิกส์นะครับหรือว่าควอนตัม mechanics หรือว่าเรียกว่ากลศาสตร์ควอนตัมนะครับ กลศาสตร์ควอนตัมคืออะไรมันต่างกับกลศาสตร์นิวตันตรงไหนนะครับ คือกลศาสตร์ควอนตัมเนี่ยมันก็คือกลศาสตร์นั่นแหละเพียงแต่ว่ามันอธิบายการเคลื่อนที่ของอนุภาคนะครับ โดยอาศัยสมบัติความเป็นคลื่นของอนุภาคนะครับ อันนี้นักเรียนอาจจะงงๆนิดหน่อยถูกไหมครับเพราะปกติเนี่ยเวลานักเรียนเรียนการเคลื่อนที่ตามกฎของนิวตันเนาะ จะเป็นพวกพวกของแข็งเกร็งอะไรใช่ไหมครับ rigid body เนี่ย มันก็อธิบาย ปกติทั่วไปนะครับ ก็คือมันเป็นอนุภาคเป็นวัตถุก็อธิบายด้วย ด้วยสมการกฎของนิวตันอะไรพวกนั้นเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นกลศาสตร์ควอนตัมนะครับ เขาจะอธิบายการเคลื่อนที่ของอนุภาคเนี่ยโดยอาศัยสมบัติความเป็นคลื่นของอนุภาคนะครับ ก็คือหมายความว่า อนุภาคเนี่ยสามารถแสดงสมบัติความเป็นคลื่นได้ นะครับเราก็เอาสมบัติอันนี้เนี่ยไปอธิบายการเคลื่อนที่ของอนุภาคนะครับ ประมาณนั้น อันนี้ก็คือเล่าเป็นเกร็ดเสริมนะครับแต่ว่าถ้างงๆก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรียนต่อๆไปน่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ก็เราก็เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ